สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีลำโพงนะครับ นี่ลำโพงเก่าสองตัว มันเหลือจากที่เราเมื่อก่อนมีเครื่อง ดี วี ดี ซี ดี พวกนั้นนะครับ แต่เครื่องมันพังไปก่อนนะครับ มันหมดตกยุคไปละ มันก็จะเหลือลำโพงไว้ดูต่างหน้าอย่างนี้นะครับผม เครื่องมันพังไปละ เราก็เอามาทำให้มันมีประโยชน์นะครับ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆนะครับผม ผมก็เลยซื้อนี่ครับ นี่ วิทยุ ตัวนี้ซื้อมาในราคา สามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ถ้ารวมค่าขนส่งด้วยก็อีก สามสิบ กว่าบาทนะครับผม มาดูหน้าตากันครับ เห็นไหมครับ มันจะสั้นๆแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปใส่ในรถยนต์ได้ได้เลยนะครับผม หรือว่าเอาไปติดอะไรก็ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยแล้วก็เอามาติดไว้ที่ลำโพงตัวนี้ เปิดไว้ไปบ้านสวนอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็ต่อใช้กับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นซองใส่มันนะครับ เวลาเราเอาไปใส่ในรถยนต์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเปิดวิทยุแล้วก็เสียบ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็ต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ อันนี้คือวงจรการต่อมันนะครับผม มันสามารถต่อได้สี่ลำโพงนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เอาไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปนี่นะครับ สิบสอง โวลต์ สีแดงกับสีดำนะครับ แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบต่อกับลำโพง ชุดนี้ดูนะครับผม ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ซองที่แถมมานะครับ ก็จะมีนี่ปลั๊กเสียบตูดมันนะครับ แล้วก็รีโมทคู่มือครับ เราก็ดูนี้ไดอะแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผมเริ่มจากลำโพงก่อนนะครับ ลำโพงก็จะมีคู่คู่เขียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่คู่เขียว นี่นะครับก็เรียงกันไปเลยนะครับสี่ สี่ สี่ดอกนะครับลำโพงคู่เขียวคู่ม่วงคู่เทาคู่ขาวนี่นะครับ สามารถต่อได้สี่ลำโพงนะครับ แต่นี่เรามีสองลำโพงเราก็เอาสองชุดนะครับ เราก็จะเลือก สีขาวนะครับเห็นไหมครับเป็นลำโพงหน้านะครับ กับสีม่วงนะครับเป็นลำโพงหลัง มันจะได้มีทั้งเบสมีทั้งเสียงกลางนะครับผม สีขาวกับสีม่วงนะครับ ก็ คู่นี้แล้วกันนะครับผมนี่ นี่นะครับ ก็ปอกสายทดสอบเลยนะครับ มันบอกว่าถ้ามี แถบดำนะครับเห็นไหมครับไว้แบ็ค จะเป็นลบนะครับผม ลบ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับผมนี่มีแถบดำเป็นลบ สายลำโพงก็จะมีอยู่ ออกมาจาก ขั้วลำโพงจะมีสองเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีดูขั้วลำโพงนะครับผม โดยการใช้ แบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์เนี่ยนะครับแบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยนะครับผม ให้ทำการ ดูที่หน้าลำโพงนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูที่หน้าลำโพง แล้วก็เอาเขี่ยกับแบตเตอรี่เลยนะครับเขี่ยกับฐานเนี่ยนะครับผม เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงปึ๊บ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 เห็นไหมครับ เราก็ดูว่าลำโพงนี้ตอนมันปึ๊กปึ๊กนี้ มันเด้งออกมาหรือว่ามันเด้งเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมมันเด้งออกมานะครับ ลองกลับกลับขั้วดูนะครับ อ่านี่มันเด้งเข้าไปนะครับผม ลำโพงมันเด้งเข้าไปแปลว่าผิดนะครับ กลับใหม่ ให้มันเด้งออกมานะครับเด้งออกมา เด้งออกมาเสร็จแล้วก็มาดูที่แบตเตอรี่นะครับดูที่ฐานนะครับ อ่านี่บวกนะครับเห็นไหมครับ ก็เส้นนี้นะครับบวก อ่า เส้นนี้นะครับบวก เรามาดูกันนะครับว่าบวกจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำตาลเข้าแดงบวกจริงๆด้วยครับผม เวลาเราไปเดินสายลำโพงที่รถเราขี้เกียจแกะลำโพงออกมาดูนะครับ ว่าสายมันเสียบถูกหรือเปล่าแล้วก็ใช้ฐานเนี่ยนะครับ ทดสอบได้เลยนะครับ จะรู้เลยว่าขั้วไหนสายเส้นไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับผม เคล็ดลับดีๆครับ อ่าเราก็มาต่อกันนะครับ อันนี้เป็นบวกนะครับ ก็เข้าสีขาวธรรมดานะครับ ไม่มีขีด ถ้า สีขาวมีขีดดำนี่ก็ลบนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วอีกคู่หนึ่งก็เข้าลำโพงอีก อีกลูกหนึ่งนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ หาเทปพันด้วยนะครับกันมันช็อตนะครับผม อ่าโอเคครับ ต่อไปก็ สี เหลืองเนี่ยนะครับผมเรามาดู มันบอกว่า สีเหลือง Yellow Memory นี่นะครับนี่ครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองเข้ากับแบตเตอรี่ผมก็จะใช้ที่คีบนะครับสายคีบไว้คีบแบตเตอรี่นะครับ ก็นี่นะครับเข้าบวกนะครับผม ส่วนสายสีแดงนี้เข้าสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เข้าที่สวิตช์กุญแจนะครับแต่นี่เราจะเอาไปใช้ ที่บ้านสวนนะครับ เราก็เอามามัดรวมกันเลยนะครับผม สีแดงสีเหลืองเอามารวมกันที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกเลยนะครับ ก็พันเทปด้วยนะครับ ต่อไปขั้ว ลบก็สีดำนะครับนี่ สีดำ ขั้วลบ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนสีส้ม สีส้มนี่เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ สีส้ม ออเรนจ์ส้มเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ เสาอากาศนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องต่อนะครับผม ตอนนี้เราก็เอานี่ คีบที่ตูด เสียบที่ตูดวิทยุเลยนะครับ เครื่องเสียงเลยนะครับ นี่ เห็นนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็คีบกับแบตเตอรี่เลยนะครับ อ่า ตอนนี้มันขึ้นแล้วนะครับผม เปิดสวิตช์แล้วนะครับ อันนี้มันจะวิทยุนะครับ นี่เราไม่ได้เสียบเสาอากาศนะครับ มันคงจะหาคลื่นไม่เจอนะครับผม การไล่กดดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับผม แต่ในคู่มือบอกว่ามีบลูทูธนะครับ แสดงว่ามันน่าจะ ส่งมาผิดครับผม ผมต้องการบลูทูธนะครับ คงต้องส่งไปคืนนะครับ แต่ก็จะเทสให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไป คัดลอกเพลงลง เอส ดี card หรือ ยู เอส บี มาเสียบให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมเอาเพลงใส่ เอส ดี card แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เสียบปุ๊บ เสียดายที่ไม่มีบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปคืนนะครับผม โอ้โห เร่งได้ถึง หกสิบสาม ครับผม